จะใส่ครีมเทียมไป2นะคะ ใส่น้ำแค่ละลายค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะ ใส่น้ำแค่ละลายนะคะ
เมนู
ค่ะนมเย็นแล้วก็ใส่ 16 ออนซ์นะคะ เราก็จะใส่นมไปนะคะ ประมาณ 30 ml นะคะ แล้วเราต่อด้วยใส่น้ำแดงไปก็คือ 15 ml นะคะ 15 ml ค่ะ นมข้นนะคะ
จืด
เอ้ย นมจืด 20 นมสด
นมสด
20 แล้วก็นมจืด 20 นะคะ โอเค นะคะขายกลางเลยค่ะ สีนมเย็นนะคะ นมเย็นนะคะ นี่น้ำเชื่อมมันม่วงนะคะ เราจะใส่ไปแค่ 25 ml พอ นี่นะคะ ที่ใส่ไป20ให้น้ำแข็งกับมันม่วงมันเย็นๆคนเลยนะคะ คนไม่ต้องใส่เลยไปเลยนะ ใส่คนไปกับน้ำแข็ง ให้มันม่วงมันละลาย ละลายนะคะ ละลายกับน้ำแข็ง ให้ได้กลิ่นหอมของมันม่วง เห็นมันม่วงไหม เห็นไหมเบาๆนะคะ แล้วเราใส่น้ำแข็งใหม่ให้เต็มอีก ก็ใส่ไปข้างบนเลยค่ะ นมเย็น 16 ออนซ์นะคะ แต่แก้วนี้พี่ทำ 15 ออนซ์เราก็จะได้สีนี้เห็นไหมคะ มันม่วง เห็นไหมคะ สีม่วงข้างล่าง แล้วก็สีชมพูข้างบน คราวนี้มา